กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อวันนี้มาพบกับซ่องสาวไก่สาวลาวอีกแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงหาห้าโมงเช้าเนาะพี่น้องเฮาก็สิมาห่อข้าวสากเนาะตอนนี้ก็เตรียมเครื่องเตรียมหยังแล้วเรียบร้อยเนาะ นี่พี่น้อง ก็มีหลายอย่างหลายแนวเนาะที่ใส่ห่อข้าว มีหมากอีหยังอันนี้หมากหมากลองกองบ่แม่ หมากเกี้ยง อ้อย กล้วย หมากอื้อหมากแตง ปลาปิ้ง หน่อไม้ หมากพร้าว แล้วก็ หมากถั่ว หมากเขือ หมากแอปเปิ้ล ข้าวต้ม แล้วก็ ซี้นแห้งเนาะพี่น้อง แล้วก็สิมีอีกซี้น แบบหนึ่งอีกเนาะพี่น้องที่ใส่ลงนี่อีกเนาะ เต็มโตกเลย ตอนนี้ก็มาเบิ่งสาวไก่ห่อข้าวเลยเนาะพี่น้องสาวไก่กำลังสิห่อข้าวเนาะตอนนี้ก็ สวายแล้วจะหน่อยสิบ่ทัน ตอนนี้ก็มาห่อข้าวเลยเนาะพี่น้อง ตัวห้องขึ้นหน่อย บ่ได้ตาหัวตาหางมันบ่ตา ต้องใส่ให้ครบเบิดทุกอย่างเนาะพี่น้อง บ่ต้องลืมหยังเนาะ เตรียมมาอย่างละสิบ ใส่ข้าวนำเนาะพี่น้อง นี่ ข้าวหนึ่งฮะก็สวยมาใหม่ๆเนาะ เป็นหยังพอ นี่ ได้แล้วห่อหนึ่งเนาะพี่น้อง เอ้ย ลืมข้าวเม่า <laughs> ว่าแล้วต้องลืมอย่างใดอย่างหนึ่ง ลืมใส่ข้าวเม่าพี่น้อง มาแกะใส่เลยเนาะม่ตองอึดบ่
ฟังเจ้าเทศนาจำศีลข้อ เป็นข้อวงจร ที่เขาเคยเห็นว่าในบ้านเขาเนี่ย เป็นยังฝนจะมาไปตกในวันพระในวันศีล แวันศีลอันจะตกก็ตกมือที่ห้าก็จะ
ไม่ตองไม่ตองงามๆอยู่หลุมนะ เบิดก็ฮอดสิบแล้วก็แต่เลือกเอาแต่อันงามๆฮอดสิบแล้วก็ย่า
เป็นยังผีบ้าอยู่ที่ว่าเกิดในวันศีลเดียว เออมันมันจะใจห่อนมือวันศีลไปก่อนเพราะว่าอันนี้ดูอะไรสีแปลกๆแน่ เพราะว่า เราผีหลอก ผีเลย มาคำเดิมอยู่ถึงผู้เดียวไปรู้ต้นโพรอว่า
ตื่นแต่ สามโมง
มีทั้งความดีความชั่วในวันศีล ผู้ใดทำบาปในวันศีลบาปหลาย ก็เป็นมือข้ามมือจาเรื่องพลานในน้ำตัวโลกเลยเห็นชัดเจน เต็มหูเต็มตา หมอนี่บ่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ หมอนี่บ่เคารพผู้รักผู้ใหญ่ หมอนี่บ่เอื้อเฟื้อสมณะพราหมณ์ คนนี้ไม่รู้จักทำบุญสุนทรธรรม สมควรที่จะไปตกนรก นี่จาเรื่องพลานนาย
หอมดีเนาะพี่น้อง
คอหูไปบอกอันนี้ เปิดพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสี่อุปริปันธามัชฌิมานิกาย ข้อที่ห้าร้อยสี่ห้าร้อยห้าห้าร้อยหกหน้าที่สองร้อย ห้าแปด ไปหาเมื่อพ่อ พระพุทธเจ้าว่าย่างคนจะตาย เรื่องประมาณกรรมหัวไปอันนี้ น่าเยอะบา กรรมไปจะไปต้องนรกไปฟ้องพยายมก่อนหมอนี่คนหนึ่งคนยังไง นางนี้ไม่เห็นพ่อยังไง
ห่อที่สอง
ถ้ามันต้องนรกก่อนหมด อันที่ขึ้นสวรรค์ก็คือเราอีก นางนี้พ่อเห็น
โอ้ แล้วสิบเอ็ด
น้ำ เย็นตัวพอ
นี่เอาตองตัวนี้ออกไหม มันขาดไปแล้ว
หลายหมื่นขัน เย็นนอนปัก ขันลูกว่า อันนี้
ขาดหัวมันจะเป็นหยัง
ใส่ส่งได้
ตีตียอดรักชูหัวเอาไว้เดี๋ยวว่าตั้งไว้ทั้งหัวเด็กพอน้ำมันน่ะเดี๋ยวนั้นก็ดี ย่างหนาวสั่ง โอ้มไปตีฮอนลุ่นตอมน้ำห้อนน้ำอุ่นไปผ่าโต๊ะนาตีให้มันย่างแต่ตีหนาวตาย แม่ก็พอทำมาว่าตัวเคยเคยต้มน้ำห้อนใส่น้ำเย็นอุ่นๆเวลา
อย่างละสิบ ถ้ามีตัวใดเหลือก็นั่นเป็นคนนั้นลืม
โอ้ มันมันน้ำพอน้ำแม่เราดีใจ อันนี้เรื่องจะหนอหลายเขาบอกว่าที่ก็เห็นเราว่า พ่อน้ำแม่เลย เป็นหยังเห่า จะโลกบาลยังพระกันมาตรวจ ตรวจแล้วต้องไปฟ้องพระอินทร์นี่เพราะเป็นบริวารของพระอินทร์ จัตตาโรจากมหาราชา มหาราชทั้งสี่เห็นย่อมกราบไหว้พระอินทร์พระอินทร์ใส่เลย เป็นหยังทั้งสวรรค์คนขึ้นหน่อยลงหน่อยลงเทวดาหน่อยลงไม่
อันนั้นละแม่ข้าวอันนั้นมาอื้อมาเทลงเลยมานวดแล้ว
เป็นอื้อน้ำบ่
สวรรค์มันน้อยลงเธอ และมนุษย์ทั้งหลาย ถ้าพระองค์เจ้าเห็น
นอกเออ
เทวดาก็ดีใจเพราะว่าเขาจะสังเกตไง ยามไหนคนจะขึ้นสวรรค์หลายมีที่ปกติ
แปลง
เขาจะว่าเป็นน้ำถึง
นวดอะไรวะ
จากน้ำเจ้า
เขาบอกว่าเออ โลกเอ้ยมันจะคิดจะเขียนสิขาดสิแจงยิ่งจะก่อแก่แม่ดี อาศัยฟันกันข้ามตามกันออกมาแล้วคนเราบอกให้กูตายสักวันกูจะหัวหัวกันเย็น ลูกเต้าทะเลาะกันพ่อแม่ก็เหมือนตกนรกเหมือนจับโยนลงในนรก ขันว่าหม้อแม่แม่มากหัวจุ่มด้วยกันตุ่นกับพี่นี่กับน้องปองรองหักแกงทุกอย่างแก่หัวจุ่มใส่กันนี่ยังปันกันกินพ่อแม่เขากินเขาไปกิน แค่ไม่ดีทุกอย่างอะไร
ยังจะห่อไหม
ไม่ใช่เรื่องมหาศาล ทางพุทธศาสนาไม่ยก
แต่ว่า
ว่าเป็นบทที่ประเสริฐ
อื้อจะใช่แล้ว
ที่ประเสริฐก็คือบท
อื้อจะใช่แล้ว
เส
อย่างมันโฮม
นะมัตตโวบทที่เชื่อฟังนอบน้อมต่อบิดามารดา
มันโฮมอยู่นี่
แม้เขาจะโง่แม้เขาจะยากจน ก็ถือว่าเป็นบทที่ประเสริฐ
ห่อสุดท้ายพี่น้อง
บทเช่นนั้นไม่เคยโยนพ่อแม่
ลูกห่อสิบข้าวห่อหมักในเด้อ
หันขึ้นได้ แต่บอกยังไงพ่อแม่ได้ห้องได้ นรกที่เปิดหา
ใหญ่เลย
ไปเขาอันหาไปหามักมักไปตักพอเอ้ยแม่เอ้ยคอยหลงผิดคอยหลงข้างคอยมุ่งคอยบอกคอยได้หยัง
ได้สิบห่อแล้วเนาะ
เป็นบาปเป็น
เฮาก็สิมาหยิบใส่ ห่อหมากกับห่อเมี่ยงเนาะพี่น้อง นี่สกายก็หยิบใส่กันแล้วแล้วเนาะอันนี้ก็แล้วก็สิมาหยิบใส่ห่อข้าวเนาะ มาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้อง
เพราะฉะนั้นในวันพระวัน
อันนี้ชนะแม่บาท
คือเราไม่ขัด คันเร ทำบาปในวันพระ ในวันศีล
เอามาสิหยิบ
พวกเทวดาจากจาตุมหาราชเขามาพบมาเห็นเขาไปฟ้องไว้ทั้งทั้งถึง เพราะฉะนั้นบาปมันจึงให้ผลมาในวันพระ
มาใส่ เท่าไหร่
ขันมันจะเป็นบาปมันก็เป็นแห้งของมันในบุญวันศีล
ตัวใดยังเฮาหยิบจากกันเบิดเลย
เฮ้ย
หยิบกันไปละ
วันศีลมหอเลยนั่นนี่ไปใกล้ไปเลยนั่น มึงสีต่างๆเลยตัวมึงซ่อมสีเขาเยอะ
นี่สิใส่กันแบบนี้เนาะพี่น้อง เอาประคาบใส่กกไม้แบบนี้เลยเนาะ
ทีนี้ คันสีทำดี เทวดาเขาเห็นเพราะว่าเขามาในโลกนี้ในวันพระ คนอินเดียเรียกวันพระว่าวันทิตย์ อย่างสมมติว่าพรุ่งนี้สิบห้าค่ำ คนอินเดียก็จะบอกว่าสุเวปนรโสทิพโยพรุ่งนี้สิบห้าค่ำพระจันทร์เต็มดวงเป็นวันทิตย์แล้วนะ สุเวอัตโมทิพโยมื้อนี้แปดค่ำวันทิตย์เป็นยังไงวันทิตย์วันที่พวกโลกคิดพวกกายด้วย
ตื่นมาหน้าตากันยังบ่ทันได้สวยเนาะพี่น้องหน้าเหลื่อมมองๆ
แต่ที่แต่บางคนยิ่งทำบุญยิ่งยากจนซะก่อนยิ่งมีปัญหาแต่บางคนยิ่งทำยิ่งรวย มันดีกันตรงไหน เดี๋ยวว่ามันฟัง คนละคนแห่งทำแห่งใดเพราะว่าเรามีของเก่า บุญเก่ามีเยอะรอคอยเวลาที่จะให้ผล บุญจะผลิดอกออกผลเมื่อจิตใจของผู้นั้นเบ่งบานด้วยคุณงามความดี บอกง่ายว่าบุญเก่านั้นรอจะให้ผลแต่ยังหาโอกาสส่วนประกอบเรียกว่าสมบัติของมัน มันมีสมบัติและวิบัติ
เฮ็ดมักอื้อเนาะพี่น้อง
เมื่อเขาเกิดมาแล้ว ชาติก่อนเขาก็ได้ทำคุณีงามความดีไว้มาก
สิม กระท่อมกระต้มตัดแล้วก็
พอมาถึงชาตินี้เขารู้เดียงสาเป็นผู้เป็นคน
มักอื้อเนาะ หนึ่งมักอื้อ ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่มะพร้าวเนาะพี่น้อง
แม้เขาจะยากจะจนเขาก็ทำดี
เอาไว้ใส่กระโตกข้าวลงวัดนั่นแหละเนาะ
เวลาเขาทำดีเวลาใดเขาเกิดร่ำรวยเกิดความสะดวกสบายในการดำรงชีวิตดำเนินไปด้วยความราบรื่น
หึ
ยิ่งทำบุญยิ่งได้แนวเป็นอะไรแต่เป็นตารวยกับรวยน้องคน
นี่ห่อข้าวของเฮาก็ แล้วแล้วเนาะพี่น้อง
แค่มันไปซื้อเลขไปเลย
สิบห่อเนาะ
บ่มีใครบอก
ตอนนี้ก็เฮ็ดเวียกแล้วแล้วเนาะพี่น้อง
บ่ให้เสียเงินพ่อบาทโอ้ยพอดีละเจ้าที่หายตายพอดี
ก็แจ้งเลยเนาะลุกตั้งแต่สามโมงจนแจ้งเนาะพี่น้อง
มาน้องต้องหอก บ่ชิบหายผมนี่เองทำบุญแห่งได้หรอ
เฮ็ดเวียกจังแล้ว ก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวลงวัดใส่บาตรเลยเนาะพี่น้องตอนนี้ก็
แม่นบ่บ่แม่นแห่ง แห่งชิบหาย พระพุทธเจ้าก็เลยเลือกเลยทำบุญพระมัน
สาวไก่ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวไก่สาวลาวนี่เด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวไก่สาวลาวเด้อพี่น้องสบายดี
เอาตลอดเลย อาตมาเลยระวังอย่างมาก ไปเทศเมื่อกี้นี่ที่จังหวัดสระบุรี ไม่เคยแผ่เลยมีครูบาอาจารย์หลายองค์เทศจบแผ่สร้างตรงโน้นสร้างตรงนี้ เขา ตอนนั้นเขาเข้ามา